เป็นไงเบรก6 pot เบรก200,000 กว่าบาทครับดูดีขึ้นไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่ารถโหลดเนี่ยลูกค้าส่วนมากก็จะใช้ความเร็วแน่นอน
โอโต้แกรมอยุธยาค่ะ เป็นร้านแต่งรถเราอยู่กับพี่นนท์ด้วยนะคะ เป็นเจ้าของร้านของเรานั่นเอง
สวัสดีครับ
หลาย ๆ คนก็เห็นพี่นนท์แล้วนะคะ ติดตามจาก
ใช่
แฟนเพจ
เราจะเอาล้อเวฟ VS 032เราจะไปขึ้นเขากระโจมเนี่ย สภาพยางสภาพแม็ก โยกเยกเราโชว์ช่วงล่าง
แล้วคนอื่นเขาเจิมกันที่วัดพี่นนท์ล่ะ
เติมในป่า นี่ขนาดใส่แผ่นใต้ท้องไปนะ ดูท่อดิ ท่อยังบุบอ่ะ ดูกาดดิขนาดเหล็กแล้วหนานะ
รุนแรงมาก
ขับไปเสียงปกปักปกปัก นี่ถ้าไม่ใส่กูว่าพวงลงพวงอะไรแหลกเหลือกพังยี่ไหมวันนั้น
จัดทรงโหลด
นี้แหละ
1.5 อุปกรณ์ก็ใกล้เคียงกันเลย
เพราะว่าตัวแรกคือยกนะ
โช้ค Z Series ค่ะ เป็นสำหรับตัวโหลดโดยเฉพาะโช้คอ่ะปรับได้ถึง 30 ระดับ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ที่เราไม่เคยติดเลยจะเป็นลูกหมากกันโคลงด้านหลัง แต่ว่ากันโคลงด้านหน้าพอเราโหลด 1.5 มันจะยาวขึ้น พี่นนท์น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวจอยให้พี่นนท์มาแนะนำดีกว่า พี่นนท์นะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเปิดร้านมาที่นี่มากี่ปีแล้วคะพี่
7แล้วครับ
ต้องบอกว่ารถของพี่นนท์เนี่ยจัดเต็มมากๆเลยเดี๋ยวจอยพาไปดู ปกติอ่ะเขาจะต้องยกสูงนะพี่นนท์แบบ
ใช่ใช่ภาพจำ <laughs> ต้องยกถูก
ต้องยกสูงไม่เคยเลย
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะ gen ก่อนที่มันจะเป็นก่อน next gen อะตอนนั้นคนจะยกแล้วคือมันค่อนข้างที่จะสวยกว่า
ค่ะ
ผมเคยทำโหลดอยู่ช่วงหนึ่งก่อน next gen อะมันไม่ค่อยสวยแต่พอมาทำรุ่นนี้โหลดอะมันสวย
ค่ะ หน้าเขาจะเป็นแบบตัดจัดทรงโหลดออกมาปุ๊บก็ดูดีเลย
หน้ามันหล่อ ดูดีใช่
อ่ะให้พี่นนท์แนะนำหน่อยค่ะ
ยกกับโหลดเนี่ยจะเหมือนกันอยู่อย่างคือต้องเปลี่ยนโช้ค
ค่ะ
นะเพราะว่าโช้คยกเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนโช้คเป็น step ยก2ขึ้นไป 3นิ้วอะไรเงี้ยส่วนโหลดเนี่ยจะมี2
ใช่ ค่ะ
step เหมือนกันมีโหลด 1.5 กับโหลด2นิ้ว
แล้ว
แต่วันนี้ที่เรามาโหลดกันเนี่ยเป็น 1.5
ใช่
ส่วนรถผมเนี่ยโหลด2นิ้วเดี๋ยวจะพาไปลองด้วย
อ๋อ เดี๋ยวเราไปลองรถพี่นนท์กันคันที่ร้านออโต้แกรมเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า
ใช่เอา หมีขาวสไตล์วัยรุ่นดูไบอะไรอย่างเงี้ยทรงวัยรุ่นดูไบ
น้องหมี เอ อ <laughs>
ฮะ
อ่ะ
หมีขาวคือไอ้คันนั้นแหละ
จอยเข้ามาเนี่ย มีแต่ Ford Everest จอดอยู่ทั้งนั้นเลย วันหนึ่งนี่กี่คันคะพี่ที่เข้ามา
เอาแบบน้อยสุดเลยนะก็ประมาณวันละ2คันแต่เยอะสุดเหรอสุดเลยนะวันหนึ่งประมาณ6คันแต่คือชุดแบบล้อยางโช้คสเต็ปอะไรเงี้ย
ค่ะ โอเค ค่ะ จัดเต็มแบบนี้เลย
มันทำเยอะมากไม่ได้เพราะว่างานสเต็ปโหลดเนี่ยมันจะต้องรายละเอียดมันจะเยอะมากเพราะว่าเวลาโหลดเนี่ยเราอาจจะต้องแก้เรื่องลูกหมากกันโคลงอย่างที่บอกมันต้องปรับใหม่ทั้งหมดหน้าหลังปีกนกต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงสเปคอยู่แล้วเราต้องมานั่งตั้งศูนย์อะไรใหม่เนี่ยมันต้องแก้ตรงนี้เยอะหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ต้องใช้ความละเอียดอ่อน
จะละเอียดนิดนึงครับ
ในการตั้งค่า
เพราะว่ารถโหลดเนี่ยลูกค้าส่วนมากก็จะใช้ความเร็วแน่นอน
ชอบความเร็วก็แนะนำเป็นโหลดมากกว่ายกถูกไหมคะ
โหลด มันจะทำได้เร็วขึ้นใช่
ส่วนตัวพี่นนท์นี่ชอบแบบไหน
คือเป็นคนชอบโหลดอยู่แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยรถถ้าใครติดตามผมอะเนาะจะมีไอตัวก่อน next gen อะผมโหลดเลยโหลดแล้วไปลุยดินลุยป่านะ
ขับ 4 เดี๋ยวเราจะไปลองกันเปลี่ยนเป็นตัวดิสเบรกของ Brembo ด้วย
ไป
หนูขับจริงเหรอพี่นนท์
ใครขับเลยเอาให้หนูจะได้ไปอธิบายลูกค้าได้ถูกไงว่าเอ้ยมันใช้งานแล้วโหลดแล้วมันขับได้จริงนุ่มนวลอะไรเงี้ยอ่ะ
จริงเหรอพี่ โอเคค่ะ โอเคได้เลยเราเท่าไหร่ดิพี่
ไปหนูขับ ไม่เป็นไรประกันชั้นหนึ่งมี ประกันชั้นหนึ่งมีไม่ต้องกลัวครับ อ่ะขึ้นเลยครับ
โอ้โหพี่นนท์เคยให้ลูกค้า test รถพี่ไหมคะ
มีครับ
แล้ว
ประจำฝรั่งก็มาลองเมื่อเช้า
เขาอยากรู้เนาะ
ใช่ครับ
รู้อยากรู้ก่อนทำ
ใช่เขาอยากรู้ว่าเอ๊ะมันนุ่มไหมอะไรเงี้ย
หูมีพี่นนท์ติดกล่องคันเร่งกันฟ้าไว้ด้วย
ใช่ใส่ครบครับอันนี้คือมันจะเป็นแบบ step แบบว่าลูกค้าอยากได้อุปกรณ์ที่มันแต่งอะไรได้ใส่ให้หมดอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มีของแต่งอะไรใส่หมด
อืม
เราก็จัดให้ครับ
ก็อยู่ในคันนี้ทั้งหมดเลย
อยู่คันนี้ทั้งหมดแล้ว
ไปะลุย
ไปครับ
โอ้โห งงจัง
ไปป้ายนครสวรรค์อ่ะกดได้เลยครับปื๊ด ว่ามันแรงกว่ารถปกติไหม
<laughs> อันนี้คือหนูเห็นเลข5คือเป็นมันมีกี่ระดับคะกล่องคันเร่งไฟฟ้าของพี่
ของผมมันจะไม่เป็นตัวเลขครับจะเป็นแบบ S Plus Sport Plus
อ๋อ
แล้วก็ Race Plus Race ธรรมดาอันนี้ของ Race Shift
แล้วอันไหนที่แบบตึงสุด
ตึงสุดเลย Race Plus Racing อะครับ
อ๋อ
อันนี้คือผมปรับแค่ S นะ
ค่ะสปอร์ตเฉย
พอเพราะว่ามันแรงเกินไปลองกดได้นะเพราะอยากรู้ว่ามันแรงขนาดไหน มันจะแบบ
ๆตัวเลสเหรอคะ
ใช่เวลาผมพาลูกค้ามาลองก็ลูกค้าก็จะแบบว่า อันนี้มันคืออะไรคะ
<laughs>
ไม่รู้บางคนไม่รู้ไงให้ลูกค้าลองทุกคนครับถ้าเขาอยากลองนะแต่ส่วนมากลูกค้าส่วนมาก 70% นะครับลูกค้าจะขอนั่งเฉยๆว่ามัน
อืม
feeling โอเคไหมมันกระด้างหรือเปล่าแล้ว ผมโหลดไปแล้วมันจะใช้งานจริงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็พามาโดดคอสะพานมั่งโดดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ตรงเลยนะคะโอเค
ตรงไปเลยครับใช้ความเร็วได้
อ่ะ
เหมือน X1 Win ปะ
อ่า
ใช่คนลูกค้าบอกเหมือน X5 X1 อะไรเงี้ย
อืม
โหลดลงมา aerodynamic การกดอากาศมันก็ต่ำกว่าเข้าโค้งต่างๆมันก็ดูเกาะมือกระชับมืออะไรเงี้ยคือถ้าคนชอบ performance อ่ะแล้วโหลดเนี่ยโจทย์ที่ได้นะคือลงง่ายขับดี ทัศนวิสัยก็ไม่ได้ขี้เหร่ แกแรงไหมแรงไหม
โห
มันจะดึงกว่ารถปกตินิดนึงเพราะเราใส่กล่อง
ค่ะ อืมดีเลยแหละ feel ขับขี่แบบนิ่งแล้วก็ รู้สึกว่า
มันดูกระชับมืออ่ะ
ใช่มันดูกระชับรู้สึกเหมือนเราไม่รู้สึกโคลงหรืออะไรเลย
ครับ อันนี้เดี๋ยวกลับรถนะครับ
ลดความ
เป็นไงเบรก6 pot เบรก 200,000 กว่าบาทครับดูดีขึ้นไหม
อืม
กดนี่หัวทิ่มเลยนะ
ถ้ากดหัวทิ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่จอย
เฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่รถแรงมากอะเท่าไหร่ดิพี่ร้อย
ไม่เป็นไรประกันชั้นหนึ่งมีประกันชั้นหนึ่งมีไม่ต้องกลัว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 ยังไงนะ
รถเกือบหลุดแล้ว
รถเกือบหลุดไม่ซ้ายก็ขวาเมื่อกี้เอาแล้ว
มันมีไอ้รุ่นนี้มันมีระบบการลื่นอยู่แล้วไงมันก็จะดึงกลับมาให้
ใช่มันก็จะ
ใช่ คือรถโหลดกับยกเนี่ยมันบางทีเราไปเปรียบเทียบกันยากครับเพราะว่าพื้นฐานช่วงล่างมันจะเปลี่ยนไปเลยเวลาเบรกแรงๆอ่ะมันจะแบบ
แต่เบรก
ดึงเลยอันนี้คือไม่ได้เบรกแรงไงเมื่อกี้
เออ ไม่ได้เบรกแรงค่ะไม่กล้าเบรกแรง
เบรกแรงได้
<laughs> ไม่เอาเดี๋ยวหัวทิ่ม
มันจะไม่ได้แบบว่าหัวทิ่มขนาดนั้นนะมันจะแบบค่อยๆดูดอะไรเงี้ยแอบลองเบรกดูดิ
อืม โอ
นะ
้ เฮ้ย
200,000
200,000 กว่าบาทนี่หนูยังกดไม่สุดด้วยนะจริงๆเวลาที่เขาไป test อ่ะ
อือฮึ
เขาให้กระทืบเบรกเนาะ
ทืบเลย แต่เราแบบถ้าลองแบบ feel แบบเหมือนเราเบรกปกติมันจะรู้สึกว่านุ่มเท้ามากกว่าปกติ
ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าเอ้ยระยะเบรกมันดูปลอดภัยขึ้น
ใช่วันนี้มันม้าผมเพิ่มไปประมาณ100ตัว
โหสนุกมากเลยรถพี่นนท์คือแบบของจริงนะทุกคนเหยียบมานี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วระบบเบรกดีมากเมื่อกี้เห็นกันแล้วใช่ไหม
เป็นไง เกือบได้ซื้อไปแล้ว เกือบได้ซื้อรถแล้ว
<laughs> เรียบร้อยแล้วอย่างหล่อเลยนะเดี๋ยวเราจะกลับโชว์รูมกันนะคะแล้วเดี๋ยวจอยมาเล่าให้ฟังว่า feeling ในการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงแตกต่างจากเดิมประมาณไหน